สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง เย็นวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องเนาะ เย็นมื้อนี้คือเป็นจังซี่พี่น้องเนาะ ควายไปไหนหมด ควายไปใส่เบิดพี่น้อง ซื้อกันขายซื้อขายกันสนั่นเลยพี่น้องเนาะอุ้ยแย่งกันซื้อพี่น้องเพราะว่าควายบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ ควายบ่หลายควายบ่หลายตลาดนัดเชียงหวางพี่น้อง ตลาดนัดเชียงหวาง เวียดคือกันเลยพี่น้องเนาะมากำหนดราคาให้เฮา ราคาควายไทยราคาเวียดนามพี่น้องเนาะ ราคาควายไทยราคาเวียดนาม เวียดเพิ่นให้เท่าใดก็ได้ขายเพิ่นว่า อืมอืมอืม อืม อืม
ได้อยู่ดอก ว้าขอตัวเดียวนี่ละ
อืม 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 อืม
เอากล้วยลงรถซอยบักแยกไรตัวตัวกูนี่อยู่
อ่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาลงรถก่อนเพิ่นเพิ่งเอาลงรถพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่งเอาลงรถอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโอ้ยควายน้อยเด้พี่น้องมื้อนี้ ควายบ่หลายควายบ่หลายมื้อนี้ ควายบ่หลาย ห้อยบุญไปไสเนาะมื้อนี้เนาะ
อันนี้งานหมักไปเด็ดก็บ่ได้ไปงานหมักไปเด็ดก็ให้ น้องสาวไป เขาไปบ่ทุกคน
ได้ขายกันดีดีพี่น้องเบิ่งติล่ะได้ขายกันหลายพี่น้องเนาะมีแต่ได้ขายกันแหละพี่น้องเนาะ ควายส่วนใหญ่ได้ขายกันแล้วเนาะได้ขายกันดีว่าห้อยบุญ ยังบ่เนาะห้อยบุญมื้อนี้ ยังให้ได้เปิดราคาป๊าดสี สีพี่น้องอ่ะสี ได้ขายกันดีครับพี่น้องพุ่นน่ะได้ขายกันดีพี่น้อง อ่ะ แย่งกันซื้อห้อยเวียดสิได้บ่มื้อนี้ ห้อยเวียดจมคักๆมื้อนี้เพราะว่าควายบ่หลายควายมีบ่หลาย อ่ะ
จะจอยโค้งกัน ไปได้ขายตู้
อ่ะแม่ดำลูกเผือกของผู้ใดเนาะพี่น้องแม่ดำลูกเผือกของห้อยยอดบ่นี่เนาะ
สามพันมาสี่สองพันนี้ไปก็ท่านแล้วกันจะไปใส่บุ
อืม
ตีกันกับมันนี่ เอาหัวหน้าโอ้ยมาฟังข้างล่างก็ดี ตีกันเป็นดาวอยู่ว่าสามพันไหนสองพันหาคนนี้ไปนี่พี่ในถุง บ่บ่พอหรอเอาแค่ก็ไล่ว่ากับหัวหน้าอยู่กันเพิ่นสิมาออกท่อทัดอยู่นี่
เพิ่นขายควายให้บ่
บ่อันหมู่อยู่ละเอียดเพิ่นโทรมาถาม
โอ้หมู่อยู่เลดโอ้
นี่
เป็นจังไดตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นให้เจ็ดพันห้าเอาเท่าแปดพันห้านี่เพิ่นว่าไม่ลูกนี่ใหญ่ๆก็ลูกงามๆนั่น
เออ
เดี๋ยว สองหมื่นสามพันบาทเดียวก็บ่หลุดว่าเจ้าสองพันสามพันห้า
เออ เออเออ เออเออ
มันเขียนสองพัน
โอ้ไปใส่ละบัด
สิว่าจะเหมือนบ่กันหนีบาทเนี่ย
โอ้
มันบ่แม่นได้นี่บ่ทันแล้วกันจะบอกท้องตลาดเพิ่นอยู่นี่
เออเออว่าแล้วกันเออเออเออ
มัน
ตกลงกันว่าได้
ตกลงกันบ่ได้ตัว
โอ้จังสี่ตัวละเวียด
มันก็คือเวียดคือมันข่มขืนตะเฮานะ
โอ้ โอ้อ้าวอย่ายอมเนาะ
บ่ได้บ่ได้ดอก
ตัวนี้จักบาทห้อยบุญ
ตัวนี้ตะบานให้ เจ็ดพันห้าผมบ่เจ้าแปดพันห้า แปดพันสองก็สิขายดอก
โอ้ห่างบัตรให้
ครับ
โอ้อันเจ็ดนี่คือหมื่นเจ็ดบ่
บ่เจ็ดพันถือบ่ฮอดหมื่นเด้ถือแห้งเด้
โอ้ยพี่น้อง โอ
มันถือ้ถือซ้ำ
ย สายแค่นี่พี่น้องเอาไปเป็นสายแค่ใดได้พี่น้องนักแก่โอ้พี่น้องเจ็ดยังก่อนล่ะ
ดักแด้เลยนี่ มันได้เจ็ดสิบห้า
เออเอาอยากได้เท่าไหร่ก่อน
เดี๋ยวแปดพันห้า
โอ้อยากได้แปดหาห้อย
แปดสองก็สิขายบ่จะขายแล้วนี่
ห้อยบุญอยากได้แปดหาพี่น้อง
เพิ่นก็บอกว่าตัวเพิ่นก็ไปคือกันนี่ก็เด้
เออห่างบัตรกำลังให้เจ็ดหาอยู่โอ้พี่น้อง
นี่เด้บ่ออกโทรทัศน์เด้อนี่
ราคากว่า <laughs> นั่นเสียบัตร
เจ็ดห้าจะเจ้าแปดสิบห้า
เสียบัตร
บ่บ่บ่แปดพันก็ว่าขันเกินเอาอยู่
อ้าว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 ฉีดขาละ <laughs>
บ่ขันเกินเอาอยู่เกินแปดเอาเลยเกินเจ็ดบาทเก้า
ควายอายุว่าซั่นควายอายุ
ไปเลย
นี่
พูดนะไปพูดนะให้ตอน
แปดสิบห้าห้อยบุญเพิ่นอยากได้พี่น้องเนาะ
มันโหนกันยากเลยหัวหน้า
ตัวน้อยๆเด้
ตัวหน่อยว่าเซลหกพันห้า
ห้อยห้อยบุญมาควายมีตลอดหมื่นตัวนี้พี่น้อง
รอดมือนั่นก็บ่ซื้อให้เด้อหัวหน้ามันจะเอาถือกว่านั้นอีก
หกห้าพี่น้อง โอ้อยากเอาถือกว่านั้นหกห้า
ต้องว่าถือสุดละมันครูบาอาจารย์เหรอ
หกห้า อันนั้นอยากได้ แม่ลูกเนี่ยอยากได้สามห้าแต่ว่าเขาหัวแต่ให้สองเก่าน้องเหมือนหรือสองอย่างก็หรืออยากได้อย่างเท่าไหร่ก็แม่ลูกนั้นที่บ่ทันได้กัน
สองหมื่นสามพันห้า
โอ้สองหมื่นสามพันห้าร้อยเขาให้สองสองเก้า
บัน แม่น
โอ
บันมือ้เที่ยวสามพันนี่
โอ้
บาทเดียวกับรถ
โอ
มัน้เขียนสองพันมันก็หนีไปจังว่าเอาบินให้เบิ่งเนี่ยแต่เบิ่ง
โอ้เออเออ <laughs> มันบ่ถือ
มันบ่แม่นเด้นั่นมันข่มขืนเท่าเด้ล่ะ
บ่ถือบ่ถือขนาด
เมื่อถือสองที่มันต้องถามพ่อจะขายบ่พอเนาะ
เออแม่นแม่นแม่นโอเคเออมื้อนี้ได้มาจากตัวห้อยบุญ
นี่ดิเขียนแล้วก็ เดี๋ยวมาเก้าตู้
ได้ขายจากตัวแล้ว
ขายหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่เขาไปสองตู้จะขายแล้วตอนนั้น
สอง โอ้ป้าโธ่ได้ขายหลายเรือเท่านี้แหละเนาะ
เหลือหนึ่งสองสามสี่
สอง อ๋อเหลือสิบักผูแดงๆงามๆเท่าใด
บอกคูแดงๆคูนี่เจ้าสามหมื่นสี่
โอ้สองตัวนี่
สองตัวไม่สามหมื่นจ้อง
โอ สามหมื่นสี่เอาใกล้จะได้กันแหละตัวละสามสิบสี่เนี่ยพี่น้องสองตัวนี้สองตัวคู่นี่สามสิบสี่เพิ่นอยากได้พี่น้องห้อยบุญเพิ่นอยากได้สายเหนือพี่น้องสายเหนือของห้อยบุญสามสิบสี่เพิ่นอยากได้เนาะ
เบิ่งที่เราหัวหน้ามันเบิ่งก่อน
สามสิบสี่เพิ่นอยากได้สองตัวก็ถือตัวละหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทเนาะหมื่นกว่าบาทเนาะถือตัวละหมื่นกว่าบาทโอ้
ถึงต้นหมื่นเจ็ด
เออพี่น้องตัวบักใหญ่นี่ถือตัวละหมื่นเจ็ด
ขายต้นละหมื่นสอง
ตัวนั้น
ว่าต้นแล้วนั้นหมื่นหกมันก็สามหมื่นสอง
เออสามหมื่นสองขั้นตัวละหมื่นหกเพิ่นอยากได้สามสิบสี่อ่ะอ่ะตัวนั้นหกพันห้าร้อยที่บ่นั้น
แม่น ไล่ติด แม่น
ตัวนั้นแปดนอกจากได้แปดหาเนาะ
จะได้แปดน้อยๆล่ะ
โอเคตัวนี้หน่อยเอามาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยบุญ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
สามเจ็ดสามหนึ่ง
สามเจ็ดสามหนึ่ง
ติดทุกเวลา
ติดทุกเวลา
เออทั้งนอกจะขายแพงเดี๋ยวขายยากทั้งใน
เมื่อ ทางในขายยาก
ครับ
ถือตะเวียดคมขืน <laughs>
ถึงจะโกงเกินนี่นี่มาแล้วกันในทงยัง
เออยังบ่แล้วกันอยู่ซั่น
สีจิกทิมมันก็บ่คืออยู่นี่ให้พ่ออ่อนก่อนนี่
เออเออ เออต้องไป บอกเขาเนาะ
ต้องตกลงกันใหม่ที
เออต้องตกลงกันใหม่
ถ้าต้องไปทางนอกเขาตีเต้าได้นี่
จื้อจื้อจื้อคนใดอยู่บ่ล่ะ
ชื่อใดอายังนี่มันเขียนยัง
โอ้หยางบ่เดี๋ยวนี้
มายังหรอ
โอ้ยหยางเดี๋ยวสิไปซอว่าหยาง
นั่นบ่แม่นได้นี่
เออหยางหยาง
มันต้องถามว่าพ่อจะขายบ่พอ
เออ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 
เขียนเรายัดใส่ถุงยัดใส่มือขาย้ขายได้กำไรแล้วว่ะ
โอ โอ
บอกป้านไปซื้อนำ
้ โอ้หอยหยางหอยหยาง
บ่แม่น
เดี๋ยวสิบอกอยู่
บอกโลด
อ่ะกลับไปหาหอยบุญอีกเนี่ยเด้อสิวะ
ครับครับเห็นมันบอกมา ฮู้ว่าอายังบ่
เออเออ
คุ้ยบ่ทันได้ขายนั่นเสีย สามพัน มันเขียน สองพันห้าร้อย พอบ่ขาย
เออ
สิถามมันก่อนขันบ่ให้ลูกผีสิขายไหมเด้อ มันอยู่ไสมีเบอร์โทรมันบ่อะโหลบ่
อืม
มีเบอร์โทรมันบ่
พูนพูนเพิ่นอยู่พูนเพิ่นอยู่พูนเห็นเห็นใส่หมวกอยู่ทางพูนหอยยาง
เฮ้ย เดี๋ยว เออใส่หมวกกันละ
เดี๋ยวยางไปสิเห็นเพิ่นอยู่ดอกเดี๋ยวสิบอกไปหาพ่อบุญแน่ว่าซั่น
บอกกันมา มันบ่ทันแล้วกันได้นี่
อ่า
ยังยังเออ
ยาง อืม อ่ะเพิ่นเอาควายมาลงเพิ่นเอาควายมาลง
ที่แรกก็เช่าสามพันห้าถามมองขายก็ว่าสามพันเนาะบัดเดียวบ่ขาย
อ่าอ่าโอ้เพิ่นได้ควายงามมา
ยากไปหัวหน้าไปขอบคุณหลายๆครับ
อ่ะ ป้าป้าขอบคุณหลายๆเด้อ
เดี๋ยวออกโทรทัศน์
ให้ให้ได้ขายให้ได้ขายทุกตัวมันหมานครับผม ของพ่อยอดบ่นั่นนี่เนาะ แม่ดำลูกเผือก ของพ่อยอดบ่นี่ เปิดจังใดนี่ ตัวใดเก้าพัน โอ้โอ้เก้าพันพี่น้อง เก้าพันตัวนี้อืมสายหย่อแม่ได้พี่น้องย่ออีหลีได้นี่อายุบักหลายเลยพี่น้องเนาะนึกว่าแม่ลูกบ่แม่นเพิ่นแยกลูกมาพี่น้องเพิ่นแยกมาสายหย่อเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องน้อยๆนี่พี่น้องแม่สาวหน่อยเด้อพี่น้องนี่ แม่สาวหน่อยนี่เก้าพันเพิ่นว่านี่แม่สาวหน่อยสายหย่อสายเผือกพี่น้อง โอ้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปหน้าต่อยอดสายหย่อเพิ่นพี่น้องเนาะ นึกว่าแม่ลูก นึกว่าแม่ลูก โอ้คนละ แม่นี่จักบาทเนี่ยนี่ โอ้แม่นี่หมื่นสามพี่น้อง เบิดละตัวนี้ เบิดละ อูปา โอเคเอามาขออนุญาตเบอร์โทรยอดศูนย์แปดเจ็ด หกสี่สอง หกแปดเก้าศูนย์พี่น้อง แม่นี่ หมื่นสามสายย่อนั่นเก้าพัน โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม มันเป็นตัวแม่แม่สาวหน่อยสายย่อนี่เพิ่นนะเก้าพันซื้อๆได้พี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่นะนี่สายย่อเพิ่นพี่น้องเก้าพันซื้อๆเอาขอบคุณหลายๆพอยอดมันมันครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย สายเนื้อมันนี่พี่น้องเนาะสายเนื้อ มีแต่สายเนื้อห้อยนี้จะได้จักบาทตัวนี้
นี่จะได้หมื่นหก
หนึ่งหมื่นหกพัน ผูน้อยเนาะผูน้อยสายเนื้อ ผูน้อยมือนี้มือนี้ควายบ่หลาย อย่าฝ่าวขายเด้อ <laughs> ควายมันบ่หลาย โกงราคาจังหน่อยห้อยนิดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยนิด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
สองเจ็ดแปดหนึ่ง
สองเจ็ดแปดหนึ่งสิบหกเนาะ
สิบหกครับ
สิบหกมันเปิดไว้อ่ะมันมาเด้อขอบคุณหลายๆ สายเหนือเพิ่นพี่น้องผู้น้อยสายเหนือเพิ่นหนึ่งหมื่นหกพันเพิ่นอยากได้ของหอยนิดจากสะพือพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อ โอ้ ผู้น้อยงามๆจักบาทครับนี่ สองหมื่นหนึ่งพันงามเนาะตัวนี้เนาะ อุ้ยแข้งขาตนโตสองหมื่นพัน ให้เท่าไหร่นี่ ระวังเพิ่นแย่งเอาอีกเด้อเพิ่นแย่งควายเก่งๆเด้อ
เกียบเกียบมันนอนนอนนอน
โอ้ยพี่น้องมาคืองามแต่เบิ่งแข้งขาตนโตหน้าตางามเด้เอาเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์สายใหญ่สายพัฒนาเบิ่งข้อเบิ่งหน้าเบิ่งกระบาล
แม่แม่ก็ไง แม่ แม่ขายสามหมื่นห้า
โอ้ควายสุมือ สามหมื่นห้าพัน บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ว้าย
ใหญ่เลยเนาะ
คือตะกี้เป็นแสนไป
สองหมื่นหนึ่งพัน ระวังตีนระวังตีนนั่น
ไง
นั่นระวังตีน
มานี่นี่ตกไปเย้า
โอ้ โอ้
ตกไปเย้า
อันนี้ลูกพ่อดังอยู่ได้นี่พ่อว่าเบิ่งต้นโตเพิ่นอ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันเนาะแม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกเนี่ยก็
สองหมื่นครับ
แค่สองแปด
สองแปดอุ้ยลูกก็งามเนาะลูกงามงามลูกลูกแม่ลูกเถิกอู้งามพร้อมลูกเถิกสองแปดเป็นยังไงให้เท่าไหร่
มันให้สองหมื่นครับ
ให้สองหมื่นซื่อๆ
ครับ
โอ้ หอยเวียดรูปหล่อเวียดรูปหล่อเยอะนะเนาะรูปหล่อเยอะ
รอน่ะจะมาต่อคุ้ยมันไม่ยัง ต่อละ
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ได้กี่ตัว
ที่ซื้อสองซื้อสอง
วาย
นี่บ่ซื้อสองสองหกได้บ่สองหมื่นมาซะ
โอ้ ต่อเจงครับเนาะ ต่อเจงครับเนาะ อันนั้นสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นแปดเป็นยังไงพี่น้องเนาะ
แม่สองหมื่น
อ่ะตัวนั้นสองหกเป็นยังไงพี่น้องเนาะโคมนั่นสองหกเนาะ
สองพันเรียกหัวใจ เออคันได้ถือมาเดี๋ยวจะเอาให้หรอก
อืม
ได้แพงเอาไว้ก่อน
อืม
เอาเก้าพันนี้
สองหมื่นก็ขายบ่ได้ที่เห็นนั่นล่ะ
เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตเบอร์โทร
บ่ครับ
โอ้เพิ่นประสงค์มาจากไสครับ
ตะการครับ
บ้านใด
เออร้อนงัวครับนั่นเบอร์โทรไปถาม
โอ้ บ้านดอนงัวเนาะดอนงัวตะการอ่ะตัวนี้สองแปดโคมนี่ตัวนี้สองหนึ่งตัวนั้นสองสองเจ็ดเนาะลูกเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
จำได้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า สองหกแปด
แปดเก้าสองศูนย์
แปดเก้าสองศูนย์ในห้อยเพิ่นมาจากดอนงัวตะการพืชผลบุราชธานีได้แม่ลูกลูกผู้บ่ลูก สองเจ็ดเนาะเพิ่นอยากได้เนาะ ตัวนี้สองหนึ่งอู้ตัวนี้งามงามพี่น้องเนาะตัวนี้สองสองนี่สองหนึ่งหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันตัวนี้สองแปดโคมนี่พี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันมันเพิ่นมาจากดอนงัวพี่น้องเนาะ ดอนวัวทางออกไปพะนาเนาะลูกเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อมันมันครับผม อ่ะหน้าสมัยไล่ธงทางดอนงัวออกไปทางพุ่นแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นได้ควายมาหลายเด้อพี่น้องเนาะสองโคมกับผู้น้อยหนึ่งอ่ะ หอยเวียดกำลังต่อรองกันมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายควายบ่หลายได้ขายกันดีดีพี่น้องเนาะ ได้ขายกันดีดีพี่น้องพูดอ่ะ อืม เนี่ยได้ขายแล้วตัวนั้น
ย่างครับย่างย่างย่าง
ตัวเก่าซะบ่นี่
ตัวแมนแมนแมน
เอ้าบ่ <laughs> เบิ่งยังไงผมเบิ่งเป็นตัวใหม่ โอ้ สวัสดีครับมื้อนี้ได้จังได้มาคือกลุ่มหัว
แม่ลูกครับแม่ลูก
โอ้ประสาทว่าซั่นแม่ลูกลูกผู้บ่
ลูกผู้ครับ
โอ้ลูกผู้แม่ลูกโอ้ยลูกงามเนาะ อุ้ยแม่เพิ่นพี่น้องแม่ก็ตันขนาดเลยแม่เพิ่นพี่น้องเปิดจังได สองหมื่นหกพัน ลูกผู้ไปแล้วเนี่ยย่างไปน้ำหอยนิดล่ะไปน้ำหอยนิดแล้วนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นพี่น้องแม่ลูกลูกผู้สองหมื่นหกพันเพิ่นอยากได้หอยนิดเพิ่นอยากได้เอ้ามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์แปดสอง หกหกแปด เจ็ดสองศูนย์สี่ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะเบอร์นี้ได้ตลอดหอยนิดจากสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี มื้อนี้ควายหน่อยอย่าเพิ่งขายเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเว้ากัน แต่ว่าคันใดก็ฟ้าวขายโลดเนาะโอเคมันมาเด้อครับให้ได้ขายทุกตัว ขอบคุณหลายๆเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะ คนซื้อหลายกว่าควายพี่น้องคนมาซื้อหลายกว่าควาย คึกคักห้อยเวียดหลายอ่ะเพิ่นได้ฉีดเลยป๊าดเพิ่นได้ฉีดแล้วบัดนี้ ฉีดกันคักพี่น้องเนาะ อืม อืม เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
นี่ขอร้อยหนึ่งลำใจ
สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยโอ้
ขอร้อยหนึ่งลำใจ ไม่ไรแล้วเอ้า เอ้ย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเออ
ต้องลุ้นเลย
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม อืม ขอเฮาจักบาทห้อยเจียม
หมื่นสามครับ
หนึ่งหมื่นสามพันผู้น้อยเด้เนาะ ผู้น้อยหมื่นสามเพิ่นจะได้หมื่นสามนะ หนึ่งหมื่นสามพันเพิ่นจะได้ผู้น้อย สีสันตนโตหน้าตา ฉีดแล้วเพิ่นเสียจังได้ให้เฮาล่ะเพิ่นคือฉีดแล้ว โอ้เพิ่นบ่ทันได้ราคากันอืมหนึ่งหมื่นสามพันตันตันของหอยเจียมพี่น้องตันจือลือเลยเป็นตาหักเป็นตาเอาไปเลี้ยง ควายหน่อยน้อยๆอยู่แต่ว่าเหินตันพี่น้องเนาะสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งหมื่นสามพัน มาเต็มคณะอยู่บ่มื้อหอยเจียมมื้อนี้ คือบ่เห็นบ่มา
ขาดหลาย
ขาดหลายว่าซั่นมื้อนี้ขาดโรงเรียนหลายว่าซั่นเอามาขออนุญาตเบอร์โทรหอยเจียม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
หนึ่งแปดสองหนึ่ง
หนึ่งแปดสองหนึ่งพี่น้องบักคูน้อยสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามงามตันตันเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดได้สบายบักคูน้อยพี่น้องงามงามขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอ้าว หอยฟางได้มาหลายบ่มื้อนี้สวัสดีครับ
แต่มาหน่อยๆแม่สวัสดีครับผม
ฮะ
นี่ลามา
หลายเนาะ
หน่อยๆเนี่ยหลายอยู่
หลาย หลายมีแต่สายเผือกสายเผือกจังไดนี่
ตัวเด่นหมื่นสิบห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสิบห้าร้อย ตัวนี้
ตัวนี้ตัวละหมื่นสอง
โอ้สองตัวนี่อู้งามเลยพี่น้องเผือกเพิ่นนี่เป็นตาเอาไปเลี้ยงนี่พี่น้อง สิบสองตัวละหนึ่งหมื่นสองพันนี่เผือกแม่สาวดิพี่น้องแม่สาวหน่อยเผือกแม่สาวหน่อยตัวละสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ตัวนี้จังหมื่นหมื่นสิบห้าร้อยเนาะ แม่คือกันบ่
ตัวแม่คือกัน
ตัวแม่คือกันเด้พี่น้องตัวนี้หน่อยลงมาตัวนี้จังตัวละหมื่นสองพี่น้องตัวจูงอยู่เด้
ตัวจูงนี่ก็หมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พันโอ้ตัวจูงหนึ่งหมื่นสี่พันโคมนั่นแม่นบ่
ตัวนั้นขายแล้วครับผม
โอ้โคมนั่นขายไปเท่าไหร่หอยหอยฟัง
ขายไปสองหมื่นนี่แหละครับ
สองหมื่นเนาะขายเพิ่นขายไปสองหมื่นต้นนี้แม่นบ่
ตัวนี้แม่นครับ
เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ อยากได้เก้าพันห้าครับ
ฮึ ตัวผู้ซะบ่ ตัวแม่ได้นี่ เก้าพันห้าตัวแม่ได้นี่ เอ้า ห้อยฟางบ่อนเว้าผิดบ่ เก้าพันห้าซื่อๆว่าซั่นปาดเว้าอีหลีว่าซั่นตัวนั้นเด้ ผู้น้อยผู้น้อย
หมื่น สามห้าร้อย
เบ้ยผู้ใดอยากได้ควายถือมาหาห้อยฟางเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเอาฟ้าวมาเอาเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรห้อยฟางศูนย์หกสี่
แปดหก
หกแปดหก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์พี่น้องมื้อนี้ควายหน่อยห้อยฟางเพิ่นว่าอย่าฟ้าวขายห้อยเวียดเสียวเบิดว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นว่า <laughs> มันหมานเด้อให้ได้ขายถูกตัวขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ตัวละสิบสองพี่น้องแม่สาวหน่อยได้นี่สายเผือกเพิ่นนี่หนึ่งตัว สองตัวโอ้งามตัวนี้ก็งามพี่น้องมีตัวตัวงามเผือกงามของเพิ่นซุ่มนี่ได้ขายแล้วพี่น้อง
เบิดเลยครับ
เออถ้าซาเบิดได้เพิ่นว่าผูกอยู่ส่วนของผู้ใดสนับผูกอยู่
ครับอันต้นนั้นขายกันแล้วครับ
โอ้ขาย
ขายไปแล้ว
บ่น้อยๆนั่น เออจังสันก็ได้ขายดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ขายไปเบิดละกลุ่มนั่นปานปลาลูกคอกพี่น้อง ปลาโถหอยฟางหมานแล้วเอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผมควายมื้อนี้บ่หลายพี่น้องควายบ่หลายได้ขายกันเกือบเบิดพี่น้องเนาะได้ขายกันเกือบเบิดทุกตัวพี่น้องเบิ่งผูกอยู่นี่ได้ขายกันเบิดแล้ว อ่ะ ยางน้ำเด้อ เฮ้นี่บ่ ห้อยลาด จักบาทว่าซั่นเพิ่นถามคู่นี่จักบาท ห้อยลาดเพิ่นเสียว <laughs> เฮ้ยใส่ก่อน เราให้เท่าไหร่โอ้ควายเล่าใส่ล่ะ เปิดตัวเท่าไหร่ เนี่ยเห็นว่าควายห้อยลาด บักผู้น้อยตั้นตันซะว่างามทั้งสองตัวไล่อะไรจังได
ตัวละหมื่นพัน
ตัวละหนึ่งหมื่นพันพี่น้องตัวละหนึ่งหมื่นพัน ตัวละหนึ่งหมื่นพันควาย ควายห้อยลาดว่าซั่นเพิ่นว่าตัวละหมื่นพัน ผู้ใดสนใจก็โทรหาห้อยลาดว่าซั่นเพิ่นว่าตัวละหนึ่งหมื่นพันเพิ่นว่าของห้อยลาดจากดอนเผิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีบักผู้น้อยตัวละหนึ่งหมื่นพัน อ่ะ เพิ่นน่ะ นี่งามอยู่ของเพิ่นพี่น้อง ขนเหลืองอุ้ยหุ้ยของเพิ่นไปใส่ล่ะเพิ่นไปใส่ละบาด ย่างหนีแล้วสัตว์ <laughs> เดี๋ยวสินำเพิ่นไป <laughs> อ่ะของหอยฟูกก็งามพี่น้องหอยฟูกผ้าแลน ได้ขายแล้วพ่อนี่ <laughs> ผู้น้อย ได้ขายแล้วบ่หอยฟูก เปิดจังไรนี่ แม่สาวตัวนี้หมื่นสี่ เอาเพิ่นเพิ่น อ้าวปลาเพิ่นไว้สัมผัสเพิ่นไว้สัมผัส <laughs> มาแล้วบ่เฮาครับสวัสดีครับได้มาอยู่บ่ โอ้มาหาเลาะโอเคอ่ะ มาแล้วบ่หอยซ่ายังบ่โอ้หาเลาะหาชมควายคือบ่หลายคือมื้อนี้เนาะ
คนซื้อหลายกว่าควาย
เออคนซื้อหลายกว่าควายเบิ่งที่ละเพิ่นได้ขายกันเบิดละมื้อนี้ โอ้พ่นเอ้าไปหาหอยปูกันเด้อ
เดี๋ยวไปทางไหน
ไปหาหอยปูกันฮะ หอยหอย
หอยเทียม
เที่ยหอยเทียมเฮาแม่ลูกปาดเขา
เขา
เออลูกเขาดิน <laughs>
กล้วยก็คือกันกับคน
เท่าไหร่ก่อน
หมื่นสอง
เฮ้ยสองตัวนี่ ป้าดพี่น้องมันแมนอยู่ว่าหมื่นสอง หอยเทียม มือมือนี่โอ้ตาแม่มันลูกมันเท่าไหร่
มันสี่พันกว่าครับ
โอ้สี่พันกว่าแม่สาวหน่อยนั่นสี่พันกว่าแต่แม่มันหมื่นสองตัวนั้น สี่เอ้าก็หมื่นหกตัวตัวนี้สองตัวอ้าวพี่น้องสองตัวหมื่นหกแม่โค้งสร้างใหญ่ๆพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่เบิ่งเขาเบิ่งพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดเลยเบิ่งลูกสาวเพิ่นตั้นตันงามงามพี่น้องเนาะ มื้อนี้ควายมีเท่าไหร่ได้ขายเบิดได้เพิ่นว่ามาแล้วบ่ ได้กี่ตัวแล้ว
ลงได้สี่ตัวแล้ว
เอาสี่พันนี่สี่พันนี่ตัวนี้สี่พัน
โอ้ยเอาสองพัน
<laughs> ตัวนี้หมื่นสองนี่ตัวนี้หมื่นสองอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรให้เจียม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดแปดแปดศูนย์
เจ็ดแปดแปดหกเนาะ หอยเทียมจากดอนเพิงเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่ สิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองตัวได้สิบหกแต่ขั้นแยกตัวนี้สิบสองตัวนั้นสี่เพิ่นว่าเนาะโอเคขั้นแยกอยากได้ตะลูกก็ได้เพิ่นว่าอุ้มเอาไปเลี้ยงเพิ่นว่านี่เป็นตาหักของเพิ่นในตันดีดีแม่สาวหน่อยเพิ่นพี่น้องนะตันดีดีพี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆหมาเด้อหอยเทียมเด้อขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งควายทางพี่พี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแรงมื้อนี้เดี๋ยวไปหาหอยปูพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นได้ขายไปแล้วตัวนี้ขายไปสักบาทเนาะงามพี่น้องปักเผือกงามงามพี่น้อง งามขนาดเพิ่นได้ขายไปเท่าไหร่เนาะนี่อ่ะเพิ่นได้ขายไปแล้วจากไปเวียดแล้วตัวนี้พี่น้องเนาะ สวัสดีครับ มาเบิ่งแม่งามงามของหอยปูมื้อนี้แม่งามเนาะ แยกลูกมาบ่ หรือแม่สาว อุ้ยค่อยแม่สาวอยู่ตัวนี้ พร้อมผสมเนาะพร้อมผสมแม่สาวพร้อมสูงร้อยสามสิบห้าบวกเลยพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง อ่ะเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นห้อยปูเปิดไว้จังได
สองสองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องเอามันห้องบ่นี่ ตัวบักใหญ่คือห้องแนวนี่ <laughs> ห้องหาหมูมันเพิ่นว่าอ่ะ ห้อยปูอยากได้สองเจ็ดห้าพี่น้องโตบักใหญ่ได้บ่มันตัวน้อยเด้พี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นที่ละพี่น้องพูดอ่ะใหญ่ร้อยสามสิบห้าบวกเลยต้นโตดีๆเพิ่นอ่ะอ่ะกำลังมาถามแล้วอ้าว อ่าเพิ่นกำลังต่อรอง หอยเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นหอยปูเอาให้เพิ่นต่อรองกันเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรให้ปู ศูนย์แปดห้า สี่เก้าหก ห้าสามศูนย์หกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นมันมาเด้อครับผม อ่ะ อย่างต่อเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ คือคักเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบ้านเชียงหวางควายหน่อยกว่าคนเพิ่นว่า ควายหน่อยกว่าคนเวียดหลายขนาดพี่น้องเบิ่งเวียดมาหลาย อ่ะเวียดมาหลายพุ่นน่ะ อ่ะ บ้าน สมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกชมออกเลาะ อ่ะ เห็นควายงามตัวหนึ่งพี่น้องเนาะอ่ะพาไปเบิ่งควายงามเพิ่นสิสะดวกบ่น้อถ้าเพิ่น อ่ะ ควายเวียดกำลังไปต่อรองเพิ่นพี่น้องควายงามทางพี่พี่น้องเนาะ อืม <laughs> เบิ่งแย่งควายกันพี่น้อง เบิ่งเพิ่นแย่งควายกันอืม
พี่แบ่งน้องไปเถอะซื้อกันอยู่ประจำไหนไหนไม่มีใครฟังใคร
มันแยกก่อน
แบ่งกันแบ่งกันคนละครึ่งโอ้ยตายตายแป้ช่วยกันคน ไม่ไม่ไม่ ห้าร้อยน้ำใจก่อนพอไหว พอไหวไหม ไปแล้วลูกเอาหน่อยไม่ไม่มันมันมันมีกำไรราคา พ่อขาดพ่อขาด มีกำไรราคาไหม
แม่สาวงามพี่น้องแม่สาวงามงามพี่น้องเนาะพูดนะ
ลุกลุกมันไม่นั่นแล้วมันไม่ต่อเลยแล้ว
ห้อยเวียดต่อดีครับพี่น้องเนาะห้อยเวียดต่อดีดีพี่น้องเนาะ
เต็มเต็มเลยลุกขาดทุน
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ ขายไม่ขายแล้วไปนี่
อืม
ไปนี่ นี่ไม่ แฟงแล้วไม่ใช่ไม่แฟงนี่ตามเพื่อนดู ตามไม่กินน้ำ
พ่อจากได้เท่าไหร่
พ่อก็ห้องเจ้าสามนี่
เศร้าสาม
มันแพงแล้ว
เศร้าสามเพื่อนให้สอง
เพิ่นเพิ่นไหนเจ้า
โอ้โห
โอ้ยเหลือห้าร้อยทำไมเงินมันยาก
โอ้
ลูกก็ชูราคาดี้แล้ว
โอ สองสามเพิ่นเปิดไว้สองสามเพิ่นเปิดไว้อ่ะ อ่ะ อ่า <laughs> สองสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ
ไปพอ พอขายขายไปไปเงินห้าร้อยเนี่ยพอเดี๋ยวจักหน่อยเราขายลูก
เวียดว่าแต่ให้หนึ่งเก้าห้าร้อยเพิ่นว่า
เดี๋ยวจักหน่อยมา ลูกช่วยพ่อหน่อยนะ
หนึ่งเก้าห้าร้อย อ่ะนี่เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ป้ายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วย เบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ